ผู้ถือป้ายสหวิทยาเขตวังชัยแก้ว นางสาวพัชริยาคำชนาม ผู้ถือธง นายพานุพงษ์เสงี่ยมศักดิ์
สำหรับวงโยธวาทิตที่นำทัพนักกีฬาเคลื่อนเข้าสู่สนามเพื่อเคารพท่านประธานนะคะ ประกอบไปด้วยวงโยธวาทิตจากโรงเรียนตระกูลประเทืองวิทยาคมคำเขื่อนแก้วชนุปถัมภ์มหาชนะชัยวิทยาคม และวงโยธวาทิตจากโรงเรียนค้อวังวิทยาคมค่ะ แสดงถึงพลังแห่งความสามัคคีของสหวิทยาเขตวังชัยแก้วนะคะ ผนวกรวมกันเป็นหนึ่ง ทั้ง 4 วงโยธวาทิตนำทัพนักกีฬา เคลื่อนเข้าสู่สนามเพื่อเคารพประธานค่ะ แสดงถึงศักยภาพของลูกๆนักเรียนในด้านดนตรีนะคะ ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สง่างามและ smart ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้ง 4 วงโยธวาทิตค่ะ
ติดตามมาด้วยนะคะขบวนวงริ้วธงชาตินะคะจากสหวิทยาเขตวังชัยแก้ว
ติดตามมาด้วยธงประจำโรงเรียนสังกัดสหวิทยาเขตวังชัยแก้วนะคะ
สหวิทยาเขตวังชัยแก้วนำโดยผู้อำนวยการชาติชาย สิงห์พรหมสาร โรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนุปถัมภ์ประธานสหวิทยาเขต ผู้อำนวยการเชษฐาค้าคล่อง ผู้อำนวยการโรงเรียนมหาชนะชัยวิทยาคม รองประธานสหวิทยาเขต ผู้อำนวยการมนตรีแจ่มศรีโรงเรียนค้อวังวิทยาคม ผู้อำนวยการอุทัยสุภาพัฒน์โรงเรียนสมเด็จพระญาณสังวรในพระสังฆราชูปถัมภ์เลขานุการสหวิทยาเขต ผู้อำนวยการวิทยากรแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนตระกูลประเทืองวิทยาคม ผู้อำนวยการทศวรรษโพชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนกู่จานวิทยาคม ผู้อำนวยการณัฐเอกกระจ่าง ผู้อำนวยการโรงเรียนโพนทันเจริญวิทย์
ค่ะติดตามมาด้วยทัพนักกีฬานะคะอีกกว่า 300 ชีวิตจากสหวิทยาเขตวังชัยแก้วค่ะ
ลำดับต่อไปที่เตรียมความพร้อมในขณะนี้นะคะ คือขบวนพาเหรดจากสหวิทยาเขตเลิงนกทาไทยเจริญ หากพร้อมแล้วนะคะนำทัพนักกีฬาเคลื่อนเข้าสู่สนามค่ะ
ค่ะตอนนี้ยังเหลือทัพนักกีฬาอีก 2 ขบวนพาเหรดจากอีก 2 สหวิทยาเขตนะคะ และก็จะตามด้วยการแสดงในพิธีเปิด ซึ่งเป็นการแสดงจากโรงเรียนสตรีสิริเกศค่ะ จึงขอเชิญชวนทุกท่านนะคะได้อยู่ร่วมจนกว่าจะเสร็จสิ้นพิธีเปิด การแข่งขันกีฬานักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธรสพมศรีสะเกษยโสธรเกมส์ครั้งที่ 12 ในวันนี้ค่ะ